สามนิ้ว สี่ ห้า นั่นน่ะนะแปดเก้าสิบ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีม่วง ใช่เปลี่ยนเป็นสี
จารวันเทเลยลูกเทเลยลูกเทเลยลูก
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยมาเดี๋ยวจะเทเป็นสีม่วง สีม่วง
อ่าเปลี่ยนเป็นสีอะไรลูก
สีม่วง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะปีได้
นับค่ะ
สอง สาม สามสี่ ห้า หก เจ็ด มีเลขด้วยอ่ะ สิบพ่อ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 
อ่ะใส่หมดเลยใส่หมดเลยเทหมดเลยลูก
ยาจี้ยาจี้ยาจี้
เทหมดเลยลูกเทหมดเลยลูกเทหมดเลยครับ
ยาจี้สีม่วงเหรอ
เทเลยเทเลยลูก
สีม่วงเหรอสี
อ่า โอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยน ไม่
สีเปลี่ยนไหมลูก
ไม่
อ่าไม่ครับอ่ะไป
โอ้
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เทหมดเลยลูกเทหมด
ใช่หมดเลยใช่หมดเลย จะเปลี่ยนสีแน่นอน เป็นสีม่วง
อ่าคนเลยลูกคนเลยลูก
สีม่วง เป็นสีม่วง
สีอะไรคะ
สีม่วง ชันกับมะนาวกลายเป็นสีม่วง เพราะในมะนาวมันมีกรด ชันผสมกับสไลด์ได้สีม่วง เพราะ
เพราะในซันไลเป็นอะไรลูก
เพราะในสไลด์มีกรด น้ำอัญชันผสมกับน้ำเปล่าไม่เปลี่ยนสี
เพราะน้ำ
เพราะน้ำเปล่าไม่มีกรด น้ำอัญชัน น้ำอัญชันผสมกับน้ำส้มสายชู กลายเป็นสีม่วง
เพราะว่าในน้ำส้มสายชูมีอะไรเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ
โลก
เป็นกรดถูกต้องค่ะ